เอาอ่ะ อันนี้เป็น Bendy เวอร์ชันผสมกับ Kissy Missy นะฮะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Poppy Playtime นะฮะ แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้เป็น Poppy Playtime ในเวอร์ชัน Huggy Wuggy นะฮะ พี่ได้ทำการเอาใส่ mod มาทั้งหมด 2 mod ด้วยกันนะครับ ก็คือ mod แรกเนี่ยจะเปลี่ยนตัวละคร Huggy ไปเป็น Kissy Missy ใช่ไหมฮะสำหรับอันที่ 2 นะฮะ พี่จะเปลี่ยนไปเป็น Bendy The Ink Machine นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยพี่จะลองเอาทั้ง 2 mod เนี่ยมารวมกันนะฮะว่ามันจะกลายเป็นยังไงนะฮะ เอาเป็นว่าอันสุดท้ายนี่แบบขำๆนะครับ อย่าไปคิดมากนะฮะ เป็นการทำให้ดูแบบสนุกๆเล่นๆนะฮะอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆตอนที่พี่พลลงนะฮะ มาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปนี้กันเลยครับ ไปสำหรับตัว Kissy Missy ก็จะเป็นมือแบบปกตินะฮะ นี่ได้มือมาละข้างหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูตรงช็อตแรกกันเลยดีกว่า ไหนขอดูหน่อยสิ นี่ไงเห็นเอ้ยสีชมพู หวานแหววได้ใจมากๆเลยนะ แน่นอนนะฮะ การที่เรามาที่นี่เราต้องเอามือแปะหน้าเขาหนึ่งที แล้วตรงนั้นติดอะไร What <laughs> ตรงนั้นคือติดอะไร ทำไมเอามือค้างไว้ได้ด้วย ดูดิ เออว่ะเดี๋ยวเราจะลองเอามือแปะโดยที่ให้เห็น ตรงนี้ เอ้ย เห็นเปล่า กุญแจมันโผล่มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะ <laughs> เอามานี่ อันนี้เดี๋ยวเราไปแก้ไฟกันดูก่อนนะ นี่ อันนี้ก็อยู่ดีๆ Kissy Missy หายไปเลยนะ หายไปแบบหายไปไหนวะ <laughs> แล้วก็ช็อตต่อไปที่เราจะเห็นมือเขาอยู่นะฮะ นั่นไงครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม มือสีชมพูด้วยนะ ขอจับมือได้ไหม ไม่ถึง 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 จับไม่ถึงนะ ยังไงก็จับไม่ได้ งั้นเราเข้าไปต่อกันเลยดีกว่า ปึ๊บ แล้วก็อีกช็อตหนึ่งที่เขาโผล่มาจากตรงท่อตรงนั้นใช่ไหม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะฮะ ว่าเป็นยังไงนะครับ ไหนดูซิอยู่ไหม จะเอ๋นั่นไง เห็นปะเป็นหน้าสีชมพูด้วยนะ ขอลองมาอย่างนี้หน่อย เอามือไปจับไม่ถึงนะฮะ ถึงแต่ว่าจับไม่ได้ <laughs> เขาจะไปตอนไหน ไปยัง ไปแล้ว หนีไปแล้วนะ อย่างไว ใส่อันนี้ให้ครบก่อน แล้วก็อยากรู้นะว่าถ้าเกิดกล่องมือมันหล่นใส่หัวเราเนี่ยมันจะเป็นยังไง ขอลองดูหน่อย เคยสงสัยกันไหมว่าถ้าเกิดเรามายืนอยู่ข้างล่างกล่องที่เขาปล่อยมือลงมาเราจะเป็นยังไง แม่นๆปั๊บ what ทำไมไฟสว่างขึ้น อ๋อ มันไฟจากไอ้นี่ ประมาณว่าทะลุตัวเราไปเลยนะฮะ ไม่ได้มีอะไรนะ แล้วก็จะให้ดูนะฮะ ถ้าเกิดเราวิ่งย้อนกลับไปทางเดิมเนี่ย เราจะสามารถไปเปิดประตูนั้นได้หรือเปล่านะ หลายๆคนยังไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ ถ้าเราวิ่งกลับมาปุ๊บ ประตูเนี้ยเขาจะปิดฮะ มันไม่ให้เราไปต่อนะ อันนี้เหมือนเคยบอกไปแล้วใช่ไหม มางั้นเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ไป ไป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  โอเค ลืมตาตื่นซะ เจ้าหุ่นยนต์ทั้งหลาย ห้ามขี้เกียจมาทำงานเดี๋ยวนี้ เอาละครับอันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูตัวละคร Kissy Missy แบบชัดๆกันเลยโอ้โหปาก <laughs> ปากขยับตลกอ่ะ เอาอ่ะก้มมา ชอบที่เขาทำท่าตัวละครมากเลยนะมาเลยเจ้า Kissy มานี่มาขอดูตัวละครชัดๆหน่อย อึบอึบอึบ เอ้ยหมุนหัว <laughs> หมุนหัวไปมา <laughs> ตลกดีว่ะเอ้ยมีการหมุนหัวไปมาด้วยนะ ตัว Kissy Missy ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วคราวนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเหยียบหัวน้อง Huggy Wuggy กันดูนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะ ฮึบขอเหยียบหัวหน่อย ปึ๊บ โอ๊ยตัวเด้งตัวเด้ง ตัวมันจะเด้งๆนะมันไม่ยอมให้เรายืนบนหัวน้องเขาอันนี้ก็ปกตินะฮะเราวิ่งเข้าท่อใช่ไหมน้องเขาจะวิ่งไล่เรา นี่ขนาดอยู่ตรงนี้เขายังมาหาเราอยู่เลย เอ๊ะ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 เอ้ยอย่างนี้น่ากลัวไหมดูดิ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบ ขอจ้องหน้าก่อนหนึ่งที เรากดคลิกซ้ายคลิกขวาไม่ได้ด้วยนะได้แต่คลิกซ้ายแบบใกล้ๆเนี่ย โอเคงั้นเราไปกันดีกว่าเนอะเอ้ยอยู่ดีๆตัวหายไปเลย เราลองไหลไปดูข้างล่างนะฮะ ขอดูแบบชัดๆหน่อย มันจะวิ่งมาตรงนี้ใช่ไหม นี่ เฮ้ยมันเอาหน้าดูเราตลอดด้วยนะเมื่อกี้เห็นปะ แล้วก็มาตรงนี้ โอ้ น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว เดี๋ยวมาแล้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 ว นี่นะ เห็นไหม เราลงรูนี่ เขาจะตามมาไหมเขาหล่นลงมาตามมาด้วยนะ รีบไปต่อรีบไปต่อ ฟุบ เอ้ยแล้วน้องเขาหายไปนะแล้วก็มาโผล่ตรงนี้เลย นี่ไล่ต่อไล่ต่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหไล่มาอย่างใกล้ตรงนี้เดี๋ยวขอลงนี่ก่อน ลงเราลงเสร็จปุ๊บเขาจะเดินผ่านไปปะ หรือเขาลงตามมา
Hello, mother.
เฮ้ย เขาไปต่อนะเอาอะแล้วเขาไปดักเราข้างหน้าใช่ไหม อันนี้คือเราไปไหนไม่ได้ใช่ปะไม่เคยลองวิ่งเลยตอนนั้นวิ่งแจ้นอย่างเดียว มันก็จะตันนะฮะไม่มีอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมาโผล่นี่ผลักเปิดประตูตรงนี้ ก็ไล่เราต่อนะฮะ แล้วประตูตรงนี้ของเราก็จะเปิดแล้วน้องเขาก็จะไล่มา โอเค อันนี้เราก็วิ่งหนี ตรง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  วุ๊บแล้วน้องก็หายไป <laughs> หายไปอย่างนั้นเลยนะ เราดึงลงมาขอดูหน่อย ปึ้งโอ้ Huggy หยุดก่อนอ้าวจับไม่ได้ น้องเขาก็ล่วงลงไปแล้วนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับช็อตวิ่งไล่แบบใกล้ๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูของตัว Bendy กันก่อนดีกว่าว่าใกล้ๆจะเป็นยังไงไป เอาละครับทุกคนอันนี้เราก็มาอยู่ใน mod ที่ทำการเปลี่ยนเจ้า Huggy Wuggy มาเป็นเจ้า Bendy and the Ink Machine เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรารอรับมือกันก่อนนะว่ามือมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เปิดแล้วนะ หยิบมา ปึ๊บเป็นมือแบบเป็นรูปขวานด้วยนะครับ Bendy and the Ink Machine เงือบไหนขอดูหน่อย ว้าว Bendy มันต้องเป็นอย่างนี้ ตัวอย่างใหญ่ ดูมือดูมือ แล้วก็ดูหน้าเขาสิครับ เอ้ยอย่างหล่อเฟี้ยว เอ้ยทะลุหน้าไปเลย <laughs> แปะหน้าไม่ได้ทะลุหน้า เอาว่ะแปะมือด้วยก็ไม่ได้ทะลุเหมือนกันเดี๋ยวขอดูแปะมือแล้วดูกุญแจหล่นหน่อย ไหนวะกุญแจ เอา <laughs> กุญแจฝังไปในมือนะฮะตัวโมเดลมันใหญ่ไงมาก่อนมาก่อน เดี๋ยวดูที่เขาหายตัวนะฮะตัวใหญ่ๆตรงนู้นใช่ไหมแตะไฟปุ๊บปุ๊บ ตัวหายไปอย่าง magical แล้วเดี๋ยวเราไปดูมือเลื้อยๆของเขานะฮะว่าเป็นยังไงนะ มือที่เลื้อยผ่านประตู มือ เหมือนเป็นมือของ Huggy Wuggy เลย มันยังไม่ได้เป็นมือของ Bendy นะ แหมน่าเสียดายจังเขาน่าจะทำให้มันเป็นมือของ Bendy หน่อยนะมืออันใหญ่ๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปกันเลยนะฮะที่ Bendy เขาออกมา ไหนดูซิที่อยู่ออกมาจากท่อ หน้าตาเป็นแบบ Bendy หรือเปล่าจ้าเอ๋ เอ้าเป็นหน้า Huggy Wuggy นะฮะไม่ใช่หน้า Bendy นะ ขอจับหน้าหน่อยก็ยังจับไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ เอา ปิด <laughs> น้องขี้อายบอกแล้ว เป็นน้อง อันนี้น้องเสือผสมผึ้งปะ น้องซึ่ง <laughs> ไปแล้ว เปลี่ยนตัวแล้วนะเนี่ยใช่ไหม มันเห็นเป็นอีกตัวหนึ่งเลย เนี่ย น่ารักเนอะ เฮ้ยน่ารัก อยู่ดีๆเข้าไปเข้าแบบเข้าตอนเข้าเป็นตัวนั้นแล้วออกมาเป็นตัวนี้ได้ไงวะเนี่ย <laughs> เออน่ารักดีน่ารักดี มานี่มา โอเค แล้วก็เตรียมตัวเจอกับน้องเขานะฮะน้อง Bendy ของเรา ขอดูหน่อย ว้าว The Ink Machine หน้าเป็นแบบหมึกๆไหลๆนะฮะ ชัดเจน มือ มีถุงมือใหญ่ๆอยู่ข้างเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งไม่มีถุงมือ <laughs> หมุนไปหมุนมา <laughs> หมุนคอเหมือนกันนะเนื่องจากว่าเขาใช้โมเดลตัวเดียวกันใช่ไหมเพียงแค่เปลี่ยน skin ให้มันเฉยๆ มา เอาว่ะ เงืบเงืบมาให้ มากินหมึกฉันซะดีๆนะ มาขอวิ่งขึ้นไปทางนั้นหน่อยเดี๋ยวจะทำการเหยียบหัวเขานะฮะเหมือนเข้าเยอะเกินไปเหรอ <laughs> จะได้ไหมเนี่ย เอ้ยหมุนคอดูตามเราแบบ360องศาขอเหยียบหัวหน่อยนะ ปึ๊ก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  เอ้ยยืนได้ตรงนี้ยืนได้ <laughs> ขอย่อดูใกล้ๆหน่อย เอ้ยก็น่ากลัวนะเนี่ย มาดู jump scare กัน เอาไปเลยแบบเต็มเต็มจอเขาบอก เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวไปดูฉากวิ่งหนีในท่อกันนะครับแล้วเขาจะวิ่งใส่เรานะฮะเดี๋ยวเรามาหลบตรงนี้ก่อนให้เขามาทำการส่งเราเข้าประตูอย่างสุขสันต์ ครับผมจะเข้าประตูแล้วนะครับบ๊ายบายครับคุณ Bendy โอ้ยเกือบตายเกือบตาย ใกล้มาก <laughs> เอ้ยหายตัวไปแล้วมาไปเลย เดี๋ยวดูที่เขาออกจากท่อมานะฮะ ดึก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 เอ้ยสวยงาม หักคอมองเราเหมือนเดิม เอาว่ะ แล้วก็โผล่มาข้างหน้าตึ๊ก วิ่งอย่างเร็ว ไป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 เอ้ยเอาว่ะ เราต้องออกทางนี้ใช่ไหมเอ้ยมาแล้วนะมือเขาใหญ่มากเลยนะน่ารักเชียวดูดิเห็นไหม มือใหญ่มาก ปึ๊บ ปึ๊บตัวเขาหายไปนะเมื่อกี้ หายไปเลย แล้วก็มาโผล่ข้างๆเราแทน วิ่ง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 โอเคขอทางตรงกันโอ้โหมืออย่างใหญ่มือใกล้มาก เอาว่ะมามุดลง ฟึบ ไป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  <laughs> หันมามองหน้าเราตลอดเลยนะ อันนี้เดี๋ยวเขาไปดักหน้าเรานะฮะมาเดี๋ยวเราเตรียมไปจะเอกับเขา เขาจะถล่มประตูออกมาตรงนี้ บึ้งเอ้ยเอาว่ะ โบนะเห็นป่ะเป็นโบแล้วประตูเราก็จะเปิดพอเขาเข้ามาใกล้ๆ อันนี้เราวิ่งไป เป็นทางตรงอย่างเดียวละ เอ้ยใกล้มากใกล้จริงใกล้สุดโอ้โหอย่างใกล้ อันนี้ใกล้มาก แล้วตัวก็หายไปเลยนะฮะ ปิดประตูเขาก็ทำการทุบประตู เราเตรียมดึง ดึง Bendy อย่าเพิ่งไป เอาอ่ะ สำหรับตัวละคร Bendy ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวละครที่มันผสมผสานระหว่าง Kissy กับ Bendy กันเลยดีกว่าครับ ไปดูกัน เอาอ่ะ อันนี้เป็น Bendy เวอร์ชั่นผสมกับ Kissy Missy นะฮะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ลองดูนะว่ามันเป็นยังไงพอดีอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะ อันนี้คือมืออะไรมือล่องหนเหรอ เป็น Bendy Missy นะฮะเอาอ่ะเดี๋ยวลองยิงมือไปปั๊บ กุญแจ <laughs> กุญแจฝังอยู่ในหัว <laughs> โอเค Bendy มาผสมกับ Kissy Missy นะฮะจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ ดู ตัวใหญ่ๆเห็นไหม ปึ๊บหายไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวขอดูมือหน่อยว่ามือเขาจะเป็นยังไงนะมือที่เขาไหลเป็นงูเข้าไปในห้อง ไหนดูหน่อยสิ มองไม่ค่อยชัดเลยนะ เหมือนเอามือสองตัวมาผสมกันป่ะ <laughs> เหมือนเป็นมือของ Huggy Wuggy เอ้ย Missy Missy Kissy Missy มากกว่านะฮะ โอเคคราวนี้เรามาดูกันว่าที่เขาโผล่มาจากท่อจะหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ขอดูหน่อยสิ อ๋อเป็น Kissy Missy นะครับ ไม่ได้เป็น Bendy ผสมกับ Kissy Missy หรือว่าตัว Bendy เลยนะแต่เป็น Kissy Missy อย่างเดียวนะฮะ ขอจับหน้าหน่อยไม่ให้จับด้วยนะขี้อาย นะเอามือลงมา มาแล้วแต่พอเสร็จแล้วเป็นตัวนี้เฉยเลย มา ก็เป็นตุ๊กตาของ Bendy นะฮะ เอ้ยน่ารัก มาครับเดี๋ยวเราเตรียมมาเจอน้องแบบชัดๆกัน ขอดูหน่อย โอ้ โอ้ <laughs> เอ้ยมันก็เป็นอย่างนี้นะ เอาอะ ตอนแรกนึกว่าแบบจะเป็น Kissy ผสมกับ Bendy อีกครั้งสีชมพูอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่ใช่เป็นสีชมพูนะฮะแต่เป็นตัวนี้มาเลย เอาว่ะหมุนหัวด้วยคอพับแงบ ก็หลอนดีนะ ให้อารมณ์หลอนอีกแบบนะฮะเดี๋ยวเราลองเหยียบหัวเขาดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวลองดูนะ พร้อม ดึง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 โอ้ยโอ้ยจะหล่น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  ก็เหยียบหัวได้อยู่นะ ไม่ใช่เหยียบไม่ได้นะฮะ อย่างน้อยเราก็เหยียบเขาได้นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ วู้ฮู้ <laughs> ไม่รอด ไม่ค่อยชอบแบบช็อตในท่อเลยนะเอาจริงๆถึงแม้เราจะชินกับเขาเราก็ตามเราก็ยังรู้สึกกลัวๆอยู่ดี มันหลอนๆนะเนาะ เงบนี่เขามายืนส่งด้านหน้ากับเราด้วยนะฮะมาจ้องหน้ากันเนาะเว้ยเกือบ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 มือข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งเล็กนะฮะเอาอ่ะ <laughs> ไปละบ๊ายบาย หายตัวด้วยนะ ตอนที่เราเข้ามาถึงจุดจุดหนึ่งเขาจะหายตัวไปฟึบ แล้วก็ตรงนี้นะฮะวิ่งเข้ามา แล้วก็วิ่งไปตรงนู้นเอ้ยเอาว่ะ คอยังหักเหมือนเดิมนะเวลาหันมองเราตลอดอันนี้วิ่งใส่เราใช่ไหมน่ากลัวจัง ชัดมากชัดมากโอ้ยเมื่อกี้วิ่งติดวิ่งติด ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ลงกันลงกันปึ๊บ เขาลงมา เอ้ยคนใกล้ <laughs> กลัวกลัว แอบหลอนอยู่เหมือนเดิม ปึ๊บเอ้ยตัวเขาหายไปเหมือนกันนะเมื่อกี้ อันนี้เราลองไปต่อเลยแล้วกันนะครับ นี่เขามาอยู่ข้างหลังเราละ ปึ๊บ โอ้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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อน เราต้องมุดลงด้านนี้ ฮึบ ดูเขาเดินผ่าน <laughs> เขาไปดักหน้าเราแล้วนะ มา เรามาโผล่นี่ปึ้ง มา ตัวใหญ่ เดินช้าไปละ มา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  เอ้ย come on come on ขาสีชมพูนะ <laughs> เอ้ยเป็นร่างรวม ดึง ปั๊บ โป้ง จะเพิ่งไปไม่นะ Bendy Missy Bendy Missy ไปแล้วนะฮะ ลอยสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เอาละครับ ก็ทั้งหมด 3 ตัวละครนะ ตัวแรกก็คือ Kissy Missy ใช่ไหมตัวที่ 2 เป็น Bendy เวอร์ชั่นของเขานะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายลองเอา Kissy Missy มาผสมกับ Bendy ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะสำหรับอันสุดท้ายก็อย่าไปคิดมากนะฮะ มันเป็นการที่พี่เอา mod 2 mod มาใส่ทับกันนะฮะ มันเลยแบบเป็น error ประมาณอย่างนั้นนะฮะ ยังไงก็ขอให้เครดิตกับผู้พัฒนาที่มีชื่อว่า FullTiltOn อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการสร้าง mod พัฒนา mod นี้มานะฮะพี่ได้ใส่เครดิตไว้ที่ใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าชอบอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์แรงๆให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ see you.